มันโดดมามันก็เอามันมามันมามันมาระวัง
อุ้ยโอ้โหหลายหลายทีมนี่แม่เข้าข้างหลังด้วยนี่ไง โอ้โหดู
รอรอแป๊บ
สวัสดีครับ มาพบกับพี่นุและพี่จุกใน doonoob Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Vampire Masquerade Blood Hunt ซึ่งเป็นเกม Third Person Shooting แนวเดียวกับ PUBG เลย นะแต่ว่าเป็นเกมแนวคล้ายๆแฟนตาซีเล็กๆเลยนะ
อืม
เพราะว่าในการ
ภาพสวยเนาะ
ใช่ในการต่อสู้เนื้อเรื่องเนี่ยมันคือการ เป็นสงครามระหว่าง vampire หลายๆกลุ่ม ประมาณนั้นเลยนะก็คือในเมืองเนี่ยโอ้โหไม่รู้มีคนอยู่จริงป่ะแต่ว่า vampire เต็มเมืองไปหมด เท่บอกเลยว่าเป็นเกมที่เท่ภาพสวย แล้วก็ แบบไงเจ๋งอ่ะ
สนุกดีนะ
เออสนุก
เกมเร็วหน่อยจะไม่ใช่แบบว่าเกมแบบยื้อยื้อเอาเชิงเหมือนพับจีอ่ะ
ใช่ แต่ในคลิปนี้เรา มารีวิวให้ดูนะ แต่ว่าจะได้เล่นให้ดูนิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาไลฟ์สดเกมนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ไลฟ์สดซะมากกว่าพี่ส้มจุกกับพี่นุก็คงมาเล่นให้ดูกัน เป็นประจำนะส่วนเกมอื่นๆเราก็จะทำเป็นคลิปเพื่อให้ดูได้สนุกสนานมากขึ้นนั่นเองอ่ะสำหรับเกมนี้เราก็มารีวิวกันก่อน
อย่าหวังว่าเราจะเป็นเซียนให้มา
อ่า
อะไรนะครับเราคือเล่นเอาขำๆเลยเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมอันดับแรกอย่าลืมบอกว่าลืมบอกไปเกมฟรีนะจ๊ะ
ฟรี
เป็นฟรีนะจ๊ะเราสามารถที่จะมาเล่นได้เนาะแล้วก็นั่นแหละขึ้นก็เลย
โอเค
มาเล่นให้ดูขำๆนะโอเค
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เนี่ยเราเรียกว่าหน้าล็อบบี้นะดูตัวเท่ไหมเท่ไหม คือแบบ
เฮ้ดี
สุดยอดอ่ะ
โอ้
อ่า
เดี๋ยว พี่จุกจะชวนพี่นุ๊กก่อนนะ
ซึ่งจริงๆเราก็ลองมาเล่นสักพักหนึ่งแล้วอะนะ
เออ
มีการตกแต่งตัวอะไรกันเล็กน้อย
ตอนนี้มันมีเขาเรียกว่าโหมด ดูโอมาแล้ว
ดูโอมาแล้วเหรอ กดปุ่มแท็บปุ๊บจะไป่ที่หน้า
ใช
Inventory นะ ก็เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรหน้าล็อบบี้ที่เราให้ทำแต่งตัวได้ใช่
เมนูต่างๆใช่ไหม จะมี store เนี่ยให้เสียตังค์เห็นไหม
เต็มไปหมดเลยนะ
โอ้โหแต่แว่นเท่อะแว่นเท่นะ
อ่ะ ไม่เป็นไร ก็เราเริ่ม
แล้วก็มี customization นะ ก็เปิดให้หน้าตาเมนูให้ท่านผู้ชมดูก่อนก็ได้เพราะว่าเออเผื่อเห็นว่ามันความเจ๋งของเมนูมันเป็นอะไรบ้างไง
อ่า
เห็นไหมพี่วันนี้ต้องให้พี่โน้ตเป็นคนอธิบายแล้วแหละ
อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะลองมาเล่นดูแล้วกันเนาะสำหรับตรงนี้ แต่ว่า setting เสียดายไม่มีภาษาไทยถ้ามีภาษาไทยเป็น PUBG น่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ customize ก็ปรับแต่งนะ ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของเผ่าพันธุ์
อืม
เท่ๆนะครับเห็นไหม แต่ละเผ่าพันธุ์มันก็ดูได้ว่ามีความสามารถพิเศษอะไรเห็นปะ
นะฮะมีชุดเท่ๆนะ customize นะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ลองไปดูลองไปดูโคตรเท่บอกเลยนะครับ Journal อะไรก็ว่าไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆข่าวสารโซเชียลพวกนี้นี่ก็เป็นเหมือนโซเชียลนี่ก็เหมือนเพื่อนนะกดอินไว้เข้ามา
อัพไทนี่ก็คือหมายความว่าเผ่าใช่ไหม
เผ่านี่โอ้โหมันเท่จริงๆเห็นไหม เท่เท่เท่อ่ะ
โอเค
กดบวกมาตามมา
บวกกันเลย
อันนี้ก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยคราวนี้
Invitation มาแล้ว
ปุ๊บเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าล็อบบี้กันนะครับ แวบกลับมาเห็นไหมว่าเราเฮ้ยเราเลือกเผ่าพันธุ์มาแล้วก็กลายเป็นตัวนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตกลับเข้าไปเลือก ตัวเดิมที่เราแต่งเอาไว้ก่อนนะปึ๊บมาฮะนี่ เรากลับมาก็เป็นตัวนี้เหมือนเดิมนะครับซึ่งเป็น vampire เห็นไหมเท่ เหมือนคนนั่นแหละนะครับแต่กินเลือดเป็นอาหารแล้วก็มี
แต่จริงๆนี่เราแต่งตัวเป็นคนเลยก็ดีนะแล้วทำเนียนยืนเฉยๆเหมือน NPC ก็ดีนะ
ใช่โอ้ก็กดปุ่ม change game mode ที่ปุ่ม E นะครับแล้วเราก็เลือกตรงนี้มันมี solo duo อะไรพวกนี้ trio ก็คือเล่นได้บ้านสุด4คนนะ เราเลือกไปดูโอแล้วกันเพราะเรามาแค่2คนเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มตางๆที่อยู่ในนั้นมันก็จะมีแต่ดูโอนะตอนนี้เริ่มครับมีการ
ไปโล่ด
match แล้วนะ matching เราดูว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนแล้วเราก็จะไปเล่นกันหยาบๆคร่าวๆให้ดูก่อนจับคู่นานกันนะถ้าเป็นดูโอนะแต่ถ้าเกิดว่า trio เดียว
เอามาแล้วมาแล้วพูดถึงก็มาเลยเห็นไหม
มาแล้ว จะคอยดูนะตอนที่เล่นเนี่ยมันจะรู้สึกว่าโอ้โห มันเจ๋งอ่ะเราเคยดูหนัง vampire อ่ะ ประมาณนั้นเลยนะ
มันจะแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวหน่อยนะเฟี้ยวฟ้าวหน่อย
แล้ว บรรยากาศในเมืองมันก็ดูแบบอึมครึมอึมครึมหน่อย
เหมือนเมืองลอตติงแฮมป่ะของ
แบทแมน
แบทแมนป่ะ
คล้ายๆกัน
แล้วก็แบบว่ามันก็จะมีให้เก็บ แนวแบบ Battle Royale เนาะ
โอเค
เก็บของเก็บของเก็บนู่นเก็บนี่เหมือนกันเดี้ยเลย แต่มี skill ให้ใช้ เจ๋งอ่ะเจ๋งเลย ซึ่งในระหว่างที่เราโหลดเนี่ยก็จะมี คำอธิบายป่ะของแต่ละเขาเรียกอะไรเผ่าเหรอ
อืม
ซึ่งเราก็ถือว่าเป็น noob จริงนะเราก็ noob มากเลยเพราะเราแบบว่า
ใช่
มันไม่เคยเล่นอะ
อ่ะ
เรา
เริ่มต้นแล้วก็ตรงไหนดี
เราจะเกิดตรงไหนดี
เอาเป็น
เกิด safe safe แล้วกันแถวๆนี้แล้วกัน
ตรงนั้นก็ได้ ไม่มีปัญหา
แต่ดูแล้วพอเราจับตามองเลยว่าใครเกิดบ้าง
เราเลือก เราเลือกจุดเกิดได้นะ
ได้แค่สองครั้งเต็มที่เลยอะ
แล้ว เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นจะมาเลือกใกล้ๆเราหรือเปล่า
อีกครั้งอุ้ยห่างหน่อยเห็นไหม ให้เกิดโซนข้างบนนี่ตายเลย
เลือกเผ่าเรียบร้อยปึ๊บ
แต่เลนเหรอ
เราสามารถเปลี่ยนเผ่าได้นะแต่ว่า พี่นุ๊กชอบเล่นตัวเนี้ย คัสตอมไมซ์มาแล้ว
นี่ นี่ มันต้องปากเบี้ยวอย่างพี่จุกนี่
นะไป พร้อม ว้า
ปามปะปา โทรดอไซเลน
ดูนะ
กด X ปึ๊บสแกนไปรอบนึงก่อน
คอยดูนะครับเวลาตอนเราปีนเนี่ยเราก็คือกด space bar เห็นไหม คือมันเหนือมนุษย์อ่ะ คราวนี้พอเราอยู่ข้างบน
ดูดเลือด ดูดเลือดเสร็จปุ๊บเห็นว่าข้างล่างพลังถ้าเกิดเราดูดสีเขียวไอ้พลังสีเขียวมันจะขึ้นมาหนึ่งขีดเห็นไหม
อ๋อเดี๋ยวพี่ส้มจุกไม่มีใครเห็นหน้าจอพี่ส้มจุกนะ
ไม่พูดให้ฟังไง
ใช่ใช่
เว ลาสมมติว่าเราไป ดูดเลือดอ่ะมันจะเป็นตามสีนะข้างล่างอ่ะ
มันยิงกันแล้วนะ
มันเกิดใกล้กันไง
มันเกิดใกล้กันนะระวัง
เราเก็บ buff ก่อน ดูดเลือดไว้ก่อน นี่ไงได้สีส้มมาแล้วพี่จุกได้สีส้มมาอีกอันนะครับ
อะไรไม่รู้ กำลังหาอยู่ว่า มีใครอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้หรือเปล่า แต่ยินเสียงปืนนะ
โอ้ยได้อะไรไม่รู้
ระวังนิดนึง เราก็ต้องขึ้นไปสูงนิดนึง
กินอย่างเดียวตอนนี้
นี่เราก็
จริงๆมันเข้าในหมู่บ้านได้นะแต่ว่า มันเหมือนมีหวออ่ะไม่กล้า
ต้องดู
โอ้ตำรวจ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 
เราอยู่ในวงนะมันมี NPC ด้วยนะคือ ในเกมนี้มันไม่ใช่ว่ามีแต่ทีมอื่นนะ
ขึ้นบนดีกว่า
NPC คอยยิงเราก็มีนะ
ได้ marksman แล้วครับโอ้แต่ marksman ไม่มีนั่นนะ marksman ไม่มีซูม
กดปุ่ม 1 2 นี่ก็เปลี่ยนเอาปืนได้นะครับเราใช้ปืน อันนี้แล้วกัน หน้าไม้ไม่ใช้ เอาไปไหนไปทางไกลเชียว
วิ่งไม่เอาของ
อยู่ใกล้กัน
marksman แล้วไม่มี marksman
อ๋อลืมบอกไว้เกมนี้มี
นี่ไงนี่ไงหนึ่งเฮล
respawn ด้วยนะ
ใช่ใช่มันมีว่าเรามีเขาเรียกว่า
คือปกติ
life เท่าไหร่
ถ้าเพื่อนโดนยิงน็อกเนี่ยเราสามารถจะช่วยชุบเพื่อนได้แต่ในกรณีถ้าโดนยิงน็อกแล้วโดนยิงจนตายเลยเนี่ย มันจะมีจุดที่เพื่อนคนที่เหลือถ้ายังอยู่รอดเนี่ยสามารถไป respawn ที่เพื่อนได้เฮ้ยเสียงปืน มีเสียงปืนด้านหน้า ซัดกันเละเลย แล้วเวลาเรากดปุ่ม X นะมันจะเท่มากนะเห็นไหม สแกนสิ่งมีชีวิตเพราะว่าเราเป็น vampire เราจะมีความรู้สึกตรงนั้นอยู่
เหมือนมียิงข้างหน้าซ้ายมือ
ใช่ใช่ ตรงนี้เราก็จะได้ปืนนี้มา อ่ะ ก็จะ
ชอบตรงที่ว่าชอบตรงที่ว่ามันโดดไม่ตายเนี่ยแหละ
ตอนนี้เหลือทั้งหมด18ตัวนะ เรายังไม่ได้คิวใครนะครับเกมนี้เป็นเกมแนว Survival นะดังนั้นเนี่ย เรา ยังไม่เน้นคิวเท่าไหร่เพราะว่าเราก็อยากจะให้ เห็นจนถึงตอนสุดท้ายเลยแล้วกัน แต่ก็ไม่รู้จะอยู่ได้นานแค่ไหนเดี๋ยวลองดู โอ้โหเสียงปืนอยากจะไปดูจังเลยนะขอไปดูหน่อยแล้วกัน เข้ามาใกล้เสียงปืนมากขึ้น
ไม่รู้มันยิงคนหรือว่ายิงไอ้นั่นน่ะไอ้ AI ก็ไม่รู้
มี AI NPC ที่เป็นกองกำลังทหารเฮ้ย เดี๋ยวเหมือนพี่นุ๊กจะเห็น หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ มีคนอยู่ใกล้แถวนี้ปะ
อยู่ข้างหน้ากันโดดโดดโดดเห็นไหม ให้เอาเลยปะล่ะ
ไหน มาร์กหน่อย
ไปนู่นแล้วน่ะ เห็นยัง
ขอดูแป๊บ
วิ่งไปดูละถนนละถนนเห็นปะ ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
โอเคละเห็นละ โอ้โหเนี่ย
ลงมา ไปเอาว่าเนี่ยมันมาทางพี่ส้มจุกก็ได้ข้างล่างก็มี บนก็มีเอาไงมาเอาแล้วนะ
เอาละก็เอาเลย
เอาแล้วเดี๋ยววิ่งดูไปเลย โอ้ยโดนดาวดาวดาว มัน
เพิ่มจุกดาว
มันเออเดี๋ยวไม่ได้มัน regen อยู่มันมาไม่ทันหรอก มันโดดมามันก็เอามันมามันมามันมา ระวัง
อุ้ยโอ้โหหลายหลายทีมนี่แม่เข้าข้างหลังด้วยนี่ไง โอ้โหดู
รอรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
ตายโหดครับตายโหด พี่นูบโดนซ้ำเรียบร้อย
โอ้มันกินเลย แม่วิ่งมาเอาด้วย
ทีมไว้ก็คือล้างค่าล้างทีม ปุ๊บ อ้าวก็มี EXP เป็นเหมือนเป็นซีซั่นอะเนาะพอตอนที่เราชนะหรือว่าเราเก็บอะไรได้อาร์ไคฟ์พวกนี้เราก็จะได้ค่าประสบการณ์รวมถึง เอาของพวกนี้ไปอัปเกรดของต่างๆเช่น label หรือว่าจะได้ ชุดอะไรพวกนี้นะ เป็น skin เป็นอะไรก็ว่าไป
อืม มี challenge ด้วย
โอเค Leaving to Elysium Inn โอเคกลับมาที่หน้าล็อบบี้ที่ Elysium นะครับ จบแล้วสำหรับ คลิปรีวิวนี้ยังไง ถ้าเห็นว่าน่าสนใจก็ลองโหลดไปดูมันเล่นฟรีนะครับแล้วยังไง
ใช่
ถ้า ชอบก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสคงได้เล่นด้วยกันแน่นอนสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับ
เราต้องไปฝึกเล่นก่อนนะ
กด ไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่โนและพี่จุกก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ